ถ้าว่าถึงเรื่องการปฏิบัติก็ต้องพูดเรื่องการปฏิบัติเรื่องการภาวนา ส่วนเรื่องบุญกุศลยิบย่อยนะเราก็ทำอยู่นะฟังอยู่เป็นประจำนะ นะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการภาวนานี่แหละการทำการคิด การพิจารณาให้มันเข้าใจธรรมะให้มันลึกซึ้งขึ้นไป พอพูดถึงเรื่องบุญกุศลนี่มันก็แค่นั้นนะ แค่ไหน นะแค่ความสุขทางโลกนั่นแหละมันยังกันภัย ภัยอะไร ภัยชีวิต นะ ภัยชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากความสุขของการ มี การเป็น นะการได้ดังใจ สุขจากอามิตร